จากกรณีที่พลอย เฌอมาลย์ ได้สร้างความฮือฮาด้วยการโพสต์ข้อความปริศนาผ่านอินสตาแกรมสตอรี่พาดพิงถึง โต้ง ทูพี จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตาถึงสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ล่าสุดนุ่น สินิทธา หรือนุ่นดารัณบุญยศักดิ์พี่สาวของพลอย เฌอมาลย์ ได้เปิดใจเป็นครั้งแรกกับแจ็คเกอรีนบันเทิงไทยรัฐ ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเผยว่าตนเองไม่ทราบรายละเอียดความสัมพันธ์ของน้องสาวกับโต้ง ทูพี แต่สิ่งที่กำลังดูแลน้องสาวอยู่ในขณะนี้คือการประสานงานกับคุณหมอเพื่อดูแลสุขภาพของพลอย นุ่นกล่าวว่าสิ่งที่พอจะให้ข้อมูลได้คือตอนนี้พลอยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆ แต่น้องสาวยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยกับใคร และสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจจะทำให้น้องสาวมีภาวะเครียด หรืออาจจะเป็นภาวะ midlife crisis วิกฤตวัยกลางคน พลอยเคยปิดบังทุกคนว่าเขาสบายดีเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่ลึกๆแล้วพลอยอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นมาได้ ช่วงนี้ก็ดูแลกันอยู่ค่ะจะต้องให้เขาลดความเครียดลง และต้องดูแลอย่างใกล้ชิด คำเปิดใจของนุ่นดารัน ยิ่งตอกย้ำถึงความกังวลใจของแฟนๆที่มีต่อพลอย เฌอมาลย์ และทำให้หลายคนสงสัยว่าแท้จริงแล้วอาการป่วยของนักแสดงสาวคืออะไร และจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธออย่างไรคงต้องรอติดตามความชัดเจนจากพลอย เฌอมาลย์ต่อไป